การขับรถกลางคืนนะครับ ถ้าเป็นผู้นำเนี่ยครับจะค่อนข้างเหนื่อยนะ ค่อนข้างเหนื่อยถ้าใช้กลยุทธ์นะครับวิธีการตามคันที่เหมาะสมความเร็วที่เหมาะสมนะครับผมว่าก็เป็นอะไรที่ทำให้เราเนี่ยครับ ลดการเหนื่อยล้าของสายตาได้นะก็คือพูดง่ายๆตอนนี้ผมกำลังยืมแสงไฟ คันข้างหน้านะครับแสงไฟคันข้างหน้าเพื่อที่จะดูนะครับ แนวเส้นทางในการขับ ถ้าเกิดความเร็วเขาได้ที่นะเช่นความเร็วได้กันอยู่อย่างเช่นเขาได้ความเร็ว100แล้ว เส้นนี้ก็ประมาณ100อะไรประมาณนี้นะครับอย่างนี้ก็คือผมจะใช้วิธีการยืมแสงไฟ นะฮะแต่ถ้าเกิดเขาความเร็วต่ำเกินไปนะครับ ผมก็จำเป็นต้องแซงแต่ถ้าความเร็วมันเขาเรียกว่าสูสีดูดีกันเนี่ยนะฮะก็ ไม่ต้องแซงครับไม่ต้องแซงตามอย่างเดียวครับตามแล้วจะไม่เครียดครับ ตอนนี้ผมตามเขาอยู่ประมาณ มี100 เมตรนะครับ100 เมตรเท่ากับผมมีสายตาที่ไกลขึ้น100 เมตรนะครับแสงไฟจากไฟหน้าเขานะครับจะส่องลงพื้นทำให้เห็นผมเห็นพื้น นะครับ100 เมตรข้างหน้านะครับแล้วถ้าเกิดรถเขาเสียอาการหรือกระเพื่อมแสดงว่าตรงนั้นมีหลุมผมจะได้ระมัดระวัง นะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคส่วนตัวผมนะ ส่วนตัวผมว่าคิดว่าหลายคนก็อาจจะมีเทคนิคส่วนตัวของตัวเอง ผมก็แชร์มาให้ฟังนะครับว่าการขับรถ กลางคืนเนี่ยเป็นยังไง ส่วนตัวรถผมเนี่ยเป็นรถนำคาราวานนะครับ ผมมีแสงไฟใต้รถด้วยนะ มันไม่ใช่รถซิ่งนะครับผมติด LED 2 ดวงนะครับ เพื่อจะยิงใต้พื้น ลงไปทำให้ เห็นใต้ท้องรถได้ชัดเจนอีกนะครับ กล้องลองปรับไปที่เบอร์ 1นี่ได้ไหม อันบนสุด โอ้ฟ้าลองฟ้าลอง อันนี้เป็นถนน4 เลนนะครับ ถ้าเป็นถนน2 เลน ก็จะ ง่ายหน่อยง่ายอีกนะครับในการตามเขา นะครับ4 เลนนี่จริงๆก็คือมันก็ปลอดภัยพอสมควรแล้วมี barrier ตรงกลางด้วย ถ้า2 เลนนี่ยิ่ง ยืมเขาเรียกแสงไฟคันข้างหน้า ได้ดีเลยทีเดียว แต่ส่วนตัวผมถ้าเลือกได้ไม่จำเป็นนะไม่ขับกลางคืนแต่วันนี้มันเวลามันมินเมนะ มินเมหมายความว่ามันมาค่ำที่จังหวัด ลำปางพอดี นะ ถ้าผม ไม่อยากขับค่ำก็ต้องค้างลำปางคืนนึงอะไร ตอนนี้เป็นเวลาแค่ทุ่มนะฮะ ก็ตัดสินใจขับกลับนะครับ ที่กำลังข้ามเขาขุนตาล ถนนเส้นนี้ถ้าคุ้นเคยก็ มันก็ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ครับพอมันพอรู้โค้ง นะครับรู้โค้งรู้เหลี่ยม ว่าโค้งไหนเป็นโค้งค่อนข้างลึกนะครับโค้งหักฉาก นะโค้งไหนที่กว้างๆสบายๆ ผมจะไม่ค่อยตามเขาใกล้มากกว่านี้นะครับเพราะถ้าใกล้มากกว่านี้นี่ก็เดี๋ยวจะกลายเป็นดันเขาเขาก็จะหลบซ้าย ผมก็จะห่างๆเขาหน่อยตอนนี้ห่างอยู่น่าจะประมาณสัก70 เมตรครับ70 เมตร ส่วนผู้ขับขี่เวลามีรถตามหลังอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องปรับกระจกนะครับมองหลังเนี่ยปรับ ขึ้นหรือปรับลงเพื่อไม่ให้แสงไฟไปกระทบสายตา ทำให้ขับง่าย เลือกได้อย่าขับกลางคืนมันเคยมีเคสที่เกิดอุบัติเหตุแล้วรถตกเขานะครับตกเขาไปเนี่ย ไม่มีใครเห็นเขาเลยนะ มีข่าวลองค้นดูนะแม่ลูกคู่หนึ่งตกเหวไป จนต้องคานขึ้นมาเองนะครับลูกก็บาดเจ็บหนัก นะแม่จะต้องคานทั้งที่กระดูกขานี่อาจจะหักหรืออะไรต่างๆนะครับ เพราะว่าคนไม่เห็นเลย รู้สึกจะคานมาไม่ผมไม่มั่นใจนะว่าตอนกลางวันหรือว่าตอนกลางคืนแต่ว่าตกไปในตอนกลางคืน เพราะฉะนั้น คุณก็ต้องวางแผนเผื่อๆไว้ด้วยการเดินทางกลางคืน บังเอิญผมคุ้นถนนเส้นนี้พอสมควรถ้าไม่คุ้นนะ ก็คงตัดสินใจค้างละนะครับหรือเป็นถนนที่ เป็นเลนสวนน่ะอย่างเช่น แม่ทะเด่นชัยเนี่ยผมอาจจะตัดสินใจค้างอุตรดิตถ์ด้วยซ้ำนะฮะเพราะว่า มันเสี่ยงทางสองเลนทางสองเลนนี่มันเสี่ยงฝ่ายตรงข้ามครับ ฝ่ายตรงข้ามมาปะทะ ยิ่งถ้าเป็นหน้าฝนด้วยนี่ผมไม่รู้ว่าจะเจอฝนข้างหน้าหรือเปล่านะครับ การใช้รถขับเคลื่อน4ล้อมันก็ดีอยู่อย่างหนึ่งถ้าฝนตกผมก็บิดไป 4 High ใช้ยาวเลยก็ 4 High เลย รถประเภท All Wheel Drive ก็ มั่นคงหนึบขึ้น ถามว่าระบบมีเสถียรภาพการทรงตัวหลุดโค้งได้ไหมผมว่ามันก็หลุดได้ฮะ หลุดได้ถ้ามาแรงจัดเร็วจัดมันก็มีสิทธิ์หลุดมันไม่ใช่มีสิทธิ์หลุดมีหลุดแน่นอนนะ แต่ว่าถ้ามันหลุดไม่เร็วมากมันอาจจะแก้ลำแก้อาการได้ง่ายนะครับ คันหน้านี้ความเร็วใช้ได้เลยนะความเร็วตอนนี้ยืนอยู่120นะผมถือว่าเขา ขับเก่งพอสมควรเลยอาจจะเป็นคนลำปางหรือคนเชียงใหม่ ถนนเส้นนี้ถามว่าคนลำปางหรือคนเชียงใหม่ชำนาญกว่ากันส่วนตัวผมว่าคนลำปางครับ เพราะคนลำปางเนี่ยต้องมาเชียงใหม่บ่อยๆมาเที่ยวห้างมานู่นมานี่มาธุระปะปังมาหาหมอมานู่นอะไรต่างๆนะครับ เพราะว่าคนลำปางก็อาจจะเข้ามาเชียงใหม่บ่อยๆแต่คนเชียงใหม่ไม่ค่อยไปลำปาง บ่อยเท่าไหร่นะอย่างผมนี่ ก็ไม่ค่อยได้ไปลำปางบ่อยเท่าไหร่ จะผ่านลำปางและเขาเส้นนี้ต่อเมื่อไปกรุงเทพหรือว่าไปต่างจังหวัดที่ต้องผ่านถนนเส้นนี้เท่านั้นแต่คนลำปางเผลอๆอาจจะคุ้นถึงขั้นว่า มาอาทิตย์ละครั้งอ่ะ มาเซ็นทรัลเฟส มาเที่ยว มาช้อปปิ้ง มาธุระ ก็ต้องยอมรับว่าเชียงใหม่ เป็นเมืองที่ใหญ่กว่านะครับลำปางแต่ถ้า ลำปางถามว่าเจริญไหมโอ้โหตอนนี้ก็เจริญนะ เจริญ ส่วนตัวแล้วก็ครบเหมือนกันมีโรบินสันมีอะไรต่างๆมีบิ๊กซีมีโลตัสมีอะไรต่างๆครบครันเหมือนกันอยู่ได้เลย ก็ไม่จำเป็นต้องมาเชียงใหม่ แต่คนที่มาเขาอาจจะมีเหตุผลส่วนตัวเขา ในคันหน้านี้ใช้ได้น่าจะเป็น Honda CRV ครับน่าจะ Honda CRV ถ้า Honda CRV นี่เครื่อง 2,000 ขึ้นเขานี่ต้องขับเหมือนอย่างเงี้ยครับช้าไม่ได้ช้าเดี๋ยวรอบตก นะครับเขาเลยยืนพื้นอยู่ที่110 120คันข้างหน้าผมเนี่ย นะ พูดง่ายๆเขาต้องการ แรงบิดที่ 4,000 กว่ารอบ ฝนเริ่มปะทะหน้ากระจกแล้วอ่ะ โอเคนะครับนี่ตามไปเรื่อยๆครับ
สนใจร่วมคาราวานเชียงรุ้ง ไร่ชาซื่อเหมา ประเทศจีน 4-8 พฤษภาคม 2566 ติดต่อ LINE ID @TMX1972Z บก.วิเชษฐ์นำคาราวาน